Today I'm gonna make a cheese sandwich. First, you put the bread in the toaster uh -huh. and slide it all the way, all the way in yes. until that happens. Tell them? This is the old toaster, right? The we had. That's the old, old toaster that we had. what uh if you don't have -huh. You Oh, s okay. <S กระทะก็ได้นะคะใช้กระทะย่างใส่เตาไฟ oh. แล้วก็เอาขนมปังใส่กระทะนะคะใส่กระทะย่างให้มันแบบว่ากรอบๆนิดนึง Now uh, get some cheese I messed it up but that's okay <S <laughs> ชีสนี่นะคะ mm. เราจะใช้ชีสแผ่นสีเหลืองหรือว่าาแผ่นสีขาวก็ได้ you guys can use the white one okay any yellow one yeah any kind of the cheese cheese cucumis More orange and blue cheese <laughs> put the cheese emoji <laughs> on andy yummy oh the oh, toast huh? is done that scared me okay and now okay. ow Kind of high. ขนมปังจะเยอะหน่อยนะคะที่วางขนมปังก็เลยจะดู <That> s <S เยอะโอเคนะคะ and then เราใส่ตรงนี้ก็เลย Always ask guys always you tell parents for help Okay so I'm five years old and this doesn't hurt me Okay so we gonna put this in microwave okay just this Yeah อันนี้ <But S 1> อันนี้ไม่ต้อง <not S 1> ใส่ <it. S 1> ก็ได้นะคะ What a b l u t this? If they if they don't like the um, the end of the bread the brown one they can cut it off If you don't like the brown pieces on <Yeah. S 2> the bread you could just peel them off Yeah ถ้าถ้าไม่ชอบอันนี้นะคะ I like <yeah. S 1> the brown part S 2> 2. <S ถ้าไม่ชอบขอบนี่เราก็ตัดออกก่อนได้นะคะแต่ว่าก็ขนมปังนะคะเราก็ใส่ไปเราทํากินเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะเข้าไมโครเวฟไปลชัยยนที่พูดไมโครเวฟไปยศ e าวโอเคเขาจะทํา <I S 1> กิน <wanna S 1> เอง <do it. S 1> นะโอเคก็เห็นโอเกวใส่ไมโครเวฟเข้าไปแล้วแล้วก็ปิดเราก็ใส่ใสเข้าไป3 h r t y f i second แบบว่าใส่เข้าไปเพื่อให้ชีสมันละลายนะคะกี กี่วินาทีก็ได้นะคะเพื่อให้ชีสละลายนะคะไม่จำเป็นต้องเป็น35วินาทีก็ได้นะคะแมวแมวแมวะมวโอเคนี่ใส่ไปโอเคอันนี้ก็เรละลายแล้วแค่นี้ก่อนนะคะนี้ร้อนนะคะต้องช่วยลูกออกก็ไม่ถึง35วินาทีนะคะเอาแค่ประมาณ25ก็ได้เห็นไหมคะก็จะเอาขนมปังนะคะทับใส่ไปเลยนะโอเคยังไงเทลเดมพูดดียนัทเบรดออน ท็อปอืมจบก,กินแล้วนะคะโอเคยวนัมีครแท้ใช่ส m เ m ้โซมายมอแ cut it but I'm cutting it ม okay, uh ันโอเคเอาโฮปช่วยแทนเธอนะคะเราก็ดูลูกด้วยนะคะโอเคช่วยลูกด้วยโอเคมาเอาโฮปอยู I ่ล okay. ูกโอเคดูโอเปอร์ชีสเยสจับให้ดูจับ <laughs> มาให้แม่ดูข้างในก่อนโอเคนี่ค่ะเดี <laughs> <laughs> mm ๋ยวไปนั่งกินดีกว่าลูกเดี๋ยวไปนั่งกินนี่ค่ะคือข้างในนะคะ so I show them the inside too นี่ค่ะ and that's how you make a cheese sandwich and that's how you make a cheese sandwich t a s t spread okay you throw it in the oven that's what I like to say <Okay. S 1> and put it in It melts อ r c h e e s e and Boom, u อ -huh. you have it อ๋อ k a y you gonna eat it That's all done จะใส่ชีสชีสแบบเป็นผงแบบว่าเป็นที่เขาสไลซ์เสร็จแล้วก็ได้ไป